สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองวัดแบตเตอรี่นะครับ หลังจากที่ลองเติมน้ำกลั่นตัวแบตเตอรี่กึ่งแห้งไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ประมาณ 4 วันที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตอนแรกเนี่ยค่า State of Health นะครับ มันจะอยู่ประมาณ 76-77% เดี๋ยวมาดูนะว่าเติมน้ำกลั่นแล้วลองใช้รถประมาณ 4-5 วันเนี่ย คุณภาพแบตประสิทธิภาพแบตเตอรี่มันจะดีขึ้นไหมนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมเคยบอกว่ามันไม่เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวลองดูครับใช้มาประมาณ 4-5 วันนะครับ ตอนนี้ State of Health นะครับหรือ SOH นะครับ จาก 76 นะครับ ตอนแรกเพิ่มมาเป็น 80% นะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ 3% แล้วแต่ว่าค่า IR นี่น่าจะเท่าเดิมนะครับ 9.2 เมกะโอห์ม 9.2 มิลลิโอห์มครับ 9.2 มิลลิโอห์ม โวลต์ 13 โวลต์ครับ ส่วนสถานะการชาร์จก็ 100% CTA อยู่ที่ 337 โอเค ก็เหมือนกับว่าเติมน้ำกลั่นเข้าไปแล้วประสิทธิภาพของแบตจะดีขึ้นนะครับ สุขภาพแบตจะดีขึ้น ลองไปเติมดูครับ ใครใช้แบตเตอรี่กึ่งแห้งครับ ที่มีรูเติมน้ำกลั่นนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ